สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับที่เกม Minecraft นั่นเองตอนนี้ก็อยู่กับเซิร์ฟ Hypixel นั่นเองนะครับเนี่ยก็จะมาสืบคดีตามหาฆาตกรกันต่อ นะครับ หวังว่ารอบนี้เราคงจะได้เป็นฆาตกรบ้างนะ ตอนนี้เรามีโอกาสเป็นฆาตกรเพียง 2% นะครับแล้วก็เป็นนักสืบเพียง 2% คือน้อยมาก แล้วเราก็ยังเป็นผู้บริสุทธิ์ตามเคยนี่ด่านอะไรเนี่ยโอ้โห มาถึงก็เกิดในที่ที่แสนหวาดเสียวเลย นี่ตรงนี้มีทางเข้าอยู่ ไปทางนี้ดีกว่าไหมโอ้มีคนโดนฆาตกรรมเรียบร้อยแล้ว แป๊บหนึ่งใจเย็นครับพี่ ตรงนี้มีทางไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะอยากเข้ามาดูเฮ้ยมีทองเก็บทองก่อนฟาร์มทอง ฟาร์มทองนะครับจังหวะนี้ โอ้เหมือนจะมีคนตายรัวๆเลย จึ๊บโอ้โห ทองรัวๆเดี๋ยวเดี๋ยวเสียงใครทำอะไร กึกกักกึกกักอยู่ข้างบน อันนี้น่าจะเป็นแบบอารมณ์แบบประมาณว่าปราสาทอะไรประมาณนี้ เธอเขา มีแบบว่าพาครัวให้นิดๆหน่อยๆอะไรอย่างงี้ จึบจึบโอ้โห นี่มันปราสาทหรืออะไรเนี่ย Oh no เอ้ยมันไปยังไงไปไม่ได้โอ้โหก็ว่าแล้วไปเธอเมื่อกี้ตาย โอเคมาขอโอกาสแก้ตัวใหม่ แล้วเราก็ยังคงเป็นผู้บริสุทธิ์ในปราสาทนี้เหมือนเดิม เฮ้ยเจอทองแผ่นแรกอุ๊ย เฮ้ยทำไมมันตายกันไวจังวะรู้สึกจะหายไป2ศพแล้ว มาตอนนี้เรายังสามารถเอาชีวิตรอดได้นะครับเราจะไม่โง่เง่าแบบเดินไปตกอีกแล้ว นี่ผมจะได้ว่าตรงนี้มันจะมีห้องลับโผล่ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง มันน่าจะพาเรารอดนะเอ้าก็โผล่มาที่เดิมนี่นา มันเป็นห้องลงห้องลับอะไรกัน โอ้อันนี้จึ๊บจึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่จึ๊บจึ๊บ มาแล้วครับ สวัสดี อ๋อใช้1ทองในการเปิดประตูกับดักนี่เอง อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นประตูกับดัก โอเคแล้วเขาก็ฟาร์มทองกันรัวๆโอ้ตอนนี้นักสืบได้ตายเพราะว่า โดนกับดักตก ไม่เป็นไรเดี๋ยว ผมเห็นทองตรงนู้นอยู่ จึ๊บ คือไม่ค่อยจะไว้ใจกันเท่าไหร่นะครับ ใครที่อยู่ตรงนี้ก็คือแบบว่าต้องเป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องเท่านั้น ผมเห็นทองอ่ะเอาหายไปไหนละนี่ไง จึ๊บ ผมจะไปอีกทางนึงนะผมจะลองหาทางเข้า อื่น เหมือนผมจะจำได้ว่าผมจะเจอทางเข้าอื่นด้วยนี่ถ้าเราเข้าห้องตรงนี้มา มันจะมีทางเข้าลับอยู่ โอ้ยไม่เอาตรงนี้มันทางอันตรายที่เราเคยตายไปแล้ว <laughs> ตกตายไม่ได้โดนฆาตกรตาย มันน่าจะมีห้องอยู่แถวนี้เนี่ย เป็นปะเนี่ยผมชักจะสงสัยแหละ ระแวงระแวงนิดนึง โอ้ การระแวงของเราไม่เคยพลาดเลย เนี่ยผมอยากรู้ฆาตกรเขาไปไหนกัน รู้ไหมเนี่ยว่าคนอื่นเขาอยู่ข้างบนกันหมดเราไม่น่าทะเลอะทะล่ามาเก็บทองเลยโอ้โหถ้าไม่โลภนะป่านนี้เราก็รอดแล้ว เซ็งเอยเซ็งจิต ตอนนี้เรายังมีโอกาสเป็นคนดีนิดหน่อย <laughs> นะครับก็ดีกว่าเป็นคนไม่ดี มา โอ้ my god เราก็ยังเป็นคนบริสุทธิ์อยู่ดี จึบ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 อ้าวคนอื่นเขาหายไปไหนเนี่ยเมื่อกี้ยังเห็นตามกันอยู่เลย จึบจึบจึบ ใครตายปล่อยมาก ตรงนี้อ๋อตรงเนี้ยไม่ต้องไปนะตรงเนี้ยพาครัวยาก ไปทางนู้น ตามมาทางไหนดีวะเนี่ยทางนี้ทางนี้ทางนี้ เอาเป็นว่าทางไหนที่จะพาเรารอด ผมจำได้เราต้องโอ๊ะ ทำไมเขาตกตายบ่อยจังผมว่าน่าจะไม่ใช่เสียงเอ้าเก็บทองมาสายเห็นก่อน อันนี้ไปไหนอะ เราลองขึ้นไปข้างบนก่อนแล้วกันนะครับเรายังไม่เคยมาทางนี้เลย จะเปิดประตูโอ้โห นี่ห้องนอนของพระราชาโอ้โห มีทวนด้วย ห้องนี้น่าจะไม่มีทางลับอะไรที่ซับซ้อนมาก โอเคแล้วเราออกก่อนละกัน เรากำลังพยายามหาทางไปตรงห้องโถงเมื่อกี้ มีคนถามว่าใครคือฆาตกรฆาตกรรม นี่ไง ตรงโอ้โห ผมเจอแล้วฆาตกรมันดักทาง ตรงนี้ทางตรงนี้ไม่ปลอดภัยแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วผมรู้สึกว่าเขาต้องมาหาเราในไม่ช้าผมต้องหาที่แอบโดยด่วนที่สุด แอบตรงไหนดี เอ้ยแต่ห้องพระราชาเมื่อกี้ เอ้าไปไหนแล้ว ผมลัด มาเจออะไรเอ้าแอบ โอเคน่าจะเนียนอยู่น่าจะไม่มีใครเขาเห็น แต่จริงๆ skin เราก็ดูมืดมนนะน่าจะกลมกลืนอ้าวมีคนเดินผ่านไปว่าไม่เห็นจริงๆ เฮ้ยนักสืบตายแล้วเวรกรรม ใช่ผู้หญิงคนเมื่อกี้ปะเป็นนักสืบหญิงอะไรเงี้ย เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเหลือเวลานิดเดียวเนี่ยฆาตกรจะหาเราได้ง่าย ตอนนี้ก็ชักจะเริ่มเป็นกังวลนิดนึงแล้วว่าจะโดนเจอเมื่อไหร่ innocent เหลืออยู่3คนนะ ผมรู้แล้วฆาตกรน่าจะเป็นคนที่ชื่อว่า ข้างบน เฮ้ยมีคนไปแล้ว ถ้ามันขึ้นว่าฆาตกร จะหาเราได้ง่ายเราจะรีบวิ่งทันทีทันใด โอ้โหตายอีกแล้ว1ศพ โอ้ my god มันสร้างหวาดเสียวอะไรอย่างนี้นะ เราจะไม่ยอมตายเด็ดขาดแม้ว่าสถานการณ์จะกดดันแค่ไหน เราเพิ่งมีทองเม็ดเดียวเอง มันจะเหลือให้มันจะให้หาง่ายๆประมาณ เกือบ1นาทีสุดท้ายอ่ะมันจะให้หาง่ายๆตอนนี้ ฆาตกรน่าจะเฟ้อฟ้าเบอร์บ้าอยู่น่าจะไม่เจอเรา ตอนนี้ธนูไม่ drop แล้วว่าธนูไปไหนอ่ะโอ้โอ้ เขาเห็นเราไหมอ่ะ เขาต้องเป็นคนอ๋อเขาไม่เห็นเราเขาไม่เห็นเรา เขาน่าจะไม่เห็น ไม่เห็นใช่ไหม เห็นไหม ไม่เห็นด้วยเว้ย เห็นไหม เขาเป็นใคร ฆาตกรไหมเนี่ย หน้าตาคุ้นๆ เหมือนผมมองคุณไม่ค่อยชัด ใช่ไหมเนี่ย อย่ายิง อย่า ไม่ใช่ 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 ไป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  เฮ้ย เหลือ60วิแล้ว ตามหาเราได้ โดยง่าย โอเค ทางนี้ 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 เอ้า ไปไหนแล้ว เดี๋ยวพาไปหาฆาตกร โอเค ผมจะไม่ใจเอ๋ไปเจอเขาแน่ๆเลย กลัวใจเอ๋อยู่ เอางี้ดีกว่า ขอกระโดดนิดหน่อย เขาจะเจอเราไหม ไม่เจอ โอ้ทองเพียบเลย ฮึบจึ๊บ เราจะไม่มีวันตาย อ้าว ระวัง จะหาเราได้โดยง่ายเรียบร้อยแล้ว ข้างบนนี้ โอเค ขอปิด ขอเปิดไว้ก่อนละกัน เพื่อกันไม่ให้เขาเข้ามา 20 วิ เอา อย่าปิด อย่าเปิดเองอัตโนมัติสิ โอเค 12 วิ 10 วิ 10 วิ โอ้ย เรารอดแล้ว สบาย 7 6 เสียงใครอยู่ใกล้ๆวะ 5 4 3 2 1 มาวิ่งมาแบบ เย้ รอด อือหือ เรายังรอดอ่ะ โอ้โห รอดจนวินาทีสุดท้าย GG พูดเลย GG มาก อือหือ เกือบไม่รอดแล้ว โอ้ เป็นอะไรที่หวาดเสียวมากคนซ่อน อือหือ ผมว่าตั้งแต่เกมอัปเดตใหม่มาเนี่ย มีแมปให้เล่นเยอะแยะเลยนะครับ ประมาณ 2 แมปเห็นจะได้ <laughs> โคตรเยอะ โอเค ตอนนี้เรามีโอกาสเป็นอย่างละเท่าๆกันแล้วนะครับ 3% นะครับ ก็คือไม่มีโอกาสที่จะได้เป็นตำรวจเลย อ้าว นี่มันด่าน เขาเรียกว่า ด่านศาลาว่าการเมือง ตรงเนี้ย แอบเนียนดีนะ ถ้าใครไม่สังเกตอะ ผมว่าผมวิ่งพันหน่อยดีกว่านะ ยิ่งอยู่รวมกันเราจะยิ่งปลอดภัย จะได้สังเกตง่ายว่าใครเป็นไม่เป็น ผมคงไม่ใจเอไปเจอใครนะ ฮะ เป็นปะ ใช่ไหม น่าจะไม่ใช่ เขาคงไม่ใช่แผนหลอกให้เราตายใจนะ อ่ะ เราจะตามเขาไป เราจะดูว่าเขาเป็นหรือเปล่า ผู้หญิงคน อ้าว ผู้หญิงคนนี้ เราจะต้องกอดกับผู้หญิงคนนี้เข้าไว้ <laughs> กอด ใช้คำว่ากอดเลยเหรอ ใครชื่อคิวพับอะไรสักอย่าง เอาไปไหนแล้วว่า ละสายตาแป๊บเดียวเอง โอเค ทางนี้ เอาไปไหนแล้วอ่ะ ทางนี้ ทางนี้ เราต้องตามตำรวจไปนะครับ เขาคือคนที่ไว้ใจได้ในตอนนี้ จึ๊บ เขาพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่าเขาเป็นคนดี คนดีสีประจำเมือง เอ้า ไปไหนแล้ววะ เอ้า เผลอแป๊บเดียวหายแล้ว อะไรกัน อ๋อ อยู่นี่นี่เอง ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปหา ก่อนอื่นนะผมขอเก็บทองนิดๆหน่อยๆก่อนนะครับ เป็นเบี้ย โอเค ถึง เอ้า มีคนตายว่ะ มีคนตายกันข้างบน อ้าว เกิดอะไรขึ้นทำไมมีคนตาย มีคนตาย ตำรวจถูกไปวิ่งไปหาอะไร อย่ายิงมั่วตัวนะ อันนี้ขอเก็บแล้วกันนะจ๊ะ ในฐานะที่เราเป็นผู้อยู่รอด โอเค ผมจะดูแล แต่จะไม่ยอมตายนะ เออ นี่ คนนี้ฆาตกร คนนี้ฆาตกร ฆ่ามันเลย ผมไม่สนใจเลย ฆาตกร โอ้ น่าจะไม่ใช่ อาจจะคิดมากไปเอง ตำรวจ ผมต้องวิ่งตามตำรวจไปเรื่อยๆ นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวตำรวจเขาฆ่ามั่วตัว ตำรวจไปไหนเนี่ย ผมจะตามคุณไป เห็นไหมเนี่ย เขาตายกันเป็นระเบิดระเบือแล้วเนี่ย เป็นตำรวจหญิงอะไรเนี่ย เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ ฮึบ อึบ จึ๊บ โอเค อยู่ด้วยนะ ขออยู่ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะช่วย ถ้ายิงคือตายนะ โอ้ ไม่ยิงไม่ยิงนะครับ มันไม่ใช่ เนี่ย ผมบริสุทธิ์เลยมีแต่ทอง ผมเกรงว่าใครดีอะ แพนด้านี่ก็ไม่น่าจะใช่ เพราะเราเพิ่งผ่านเขามา โอ้ย เอ้ย มันฆ่าได้ยังไงอะ อ๋อ อีผู้หญิงคนนี้นี่เอง โห ไว้ใจไม่ได้จริงๆ มันปามีดปาสักดักหน้าเราโห ไม่ต้องไม่จริงเล่าอิน เป็นนักสืบภาษาอะไรเนี่ย สงสัยจะสอบไม่ผ่าน ตอนนี้โอกาสก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ถามว่าเราจะได้เป็นไหม คงไม่ได้เป็นหรอก นี่เราต้องเล่นด่านปราสาทอีกแล้วเนี่ย โอ้ my god ที่จริงมันมีอัปเดตอีกด่านหนึ่งนะ อีก2ด่านจะเป็นด่านสนามบินกับด่านพิพิธภัณฑ์นะครับ แต่ว่าเราก็ยังวนเวียนอยู่กับ เอ้า เดี๋ยว คือฆาตกรเขาเป็นอะไร ทำไมเขาตาย GG แบบงงๆ อ่ะ บวก GG ไปก่อนแล้วกัน ได้5แต้ม อันนี้ก็จะเป็นด่านสนามบินนะ ล็อบบี้นี้น่าจะเป็นด่านสนามบิน อุ๊ เก็บเลย ด่านสนามบินนี้ก็ค่อนข้างจะหาที่แอบยากอยู่เหมือนกันนะ ที่โล่งแจ้งค่อนข้างจะเยอะ นี่ไง เราอยู่ในด่านสนามบินเรียบร้อย นี่เห็นทอง ปุ๊บ เม็ดแรก จึ๊บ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  ไม่น่าจะเป็นสนามบิน ผมว่าน่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์มากกว่าด่านเนี่ย โอเค ด่านนี้จะเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ตรงนี้จะมีประตูลับอยู่ แต่ว่าเราต้องรอเวลาสักพักหนึ่งอะ เดี๋ยวประตูมันจะเปิด แต่ เอ้ย เอ้ย นี่ใครอะ มี this King Tus นะครับ ถูกฆาตกรรมโดยผู้บริสุทธิ์ โอ้ my god ไม่น่าเชื่อว่าผู้บริสุทธิ์ก็ฆ่าได้ เอ้า ทองหาย โดนเก็บแล้วเหรอ ตอนนี้เราไม่สามารถรู้ได้นะว่าใครเป็นใคร แต่ถ้าเกิดว่าเขาถือธนูก็อาจจะบอกได้ ผู้หญิงคนนู้นอาจจะเป็นก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เป็นฆาตกรได้นะ แบบว่ากดแค้นผู้ชายอะไรเงี้ย โดนบอกเลิกมาฆาตกรรมผู้ชายทั้งยวงเลย โห ไม่ใช่นะ ตอนนี้นี่ไง ประตูลับมันจะเปิดออกอย่างนี้นี่เอง นี่ ไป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  แล้วก็จะโผล่ไปข้างล่าง เอ้า เจอฆาตกรใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวผมสวนวิ่งไปอีกทางนึงแล้วกันเขาจะไม่น่าจะตามเรามาได้ โอ้โหอย่าไปทางนี้อย่าไปทางนี้เดี๋ยวเจอดีเดี๋ยวเจอดีเมื่อกี้เห็นจ่าหน้าเลยว่า นักสืบโดน ฆ่าต่อหน้าต่อตา จึ๊บโอเค ตอนนี้เรากำลังเฮ้ยจ่าเอ๋ไปเจอมาแล้วกูจะมาแล้วต้องวิ่งต้องวิ่งต้องวิ่งวิ่งไปตรงพีระมิดเมื่อกี้ พีระมิดพีระมิดพีระมิด มีคนเก็บธนูไปหรือยัง อ๋อนักสืบอ้าวนักสืบตายพอดีเลย โอเคนี่ไงผมขอมาทางนี้แล้วกันปึ๊บจึ๊บ อย่ามีใครตามมาอย่าลงไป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 ขอเตือนด้วยความปรารถนาดี โอเคโอ้ยเดี๋ยว ผมงงแล้วมันใช้ skin เริ่มเหมือนกันผมจะเริ่มโอ้เดี๋ยวมันอยู่ข้างบน โอเคเราต้องรีบลงไปข้างล่างโอเคบางนี้นี่ผมต้องตามสตีฟไปนะครับเผื่อเขาจะพาเรารอดโอ้ตอนนี้ไม่มีเวลามาชมพิพิธภัณฑ์เลยต้องหนีหนีอย่างด่วน แท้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 อ้าวธนูไปไหนแล้วหาธนูหาธนูหาธนูโดยด่วนเลยหาธนูธนูอยู่ไหน ไม่มีใครยิงผมยิงเองก็ได้โอ้เฮ้ย เมื่อกี้ทองร่วง โอ้นี่ไง คนใส่เสื้อสีแดงอ่ะไม่ใช่เราไม่ใช่เรานั่นไงยิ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 ง ยิงมันโอ้ ตายเลย ไม่ยิงมันแล้วปะโท โอ้ไม่จะเล่นด่านใหม่เนี่ยชักจะเริ่มมีไฟร้อนแล้วอ้าวเป็นผู้บริสุทธิ์อีกแล้วเราจะต้องถูกรังแกอีกนานแค่ไหนเนี่ย โอเคผมว่าผมต้องไปแกนกลางปราสาทก่อนเอาปีนไม่ได้ มันน่าจะมีทางไปแกนกลางปราสาทได้โดยที่ไม่ต้อง ระแวงเรื่องทางตก อันนี้ไม่ดีแน่ๆอึบอึบอ้าวมีคนเอ้ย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 ไอ้เดี๋ยวเจออุ้ยวิ่งไม่ทำไมมันไม่วิ่ง เอ้ยมันไม่วิ่งอ่ะ โอ้ในที่สุดเราก็ได้เล่นด่านสถานีไอ้นี่สักทีหนึ่ง โอ้หลังจากที่เราต้องวนเวียนอยู่กับปราสาทแล้วก็พิพิธภัณฑ์แล้วก็ศาลาว่าการเมืองส่วนใหญ่จะปราสาท <coughs> เป็นผู้รู้สึกอีกแล้ว นี่ Rapid Transport นะครับน่าจะเป็นลิฟต์อะไรสักอย่าง ต้องใช้ถึง2ทองในการไปเนี่ย ผมว่ารีบมาล่าหาทองดีกว่า โอ้นี่มันห้องอะไรกันโอ้เจอแล้ว1ทอง ผมชักจะสงสัยแล้วว่า ฆาตกรอยู่ไหนผมแอบตรงนี้จะมีใครเห็นไหม ถ้าเกิดเขาเดินผ่านเราไปคือจะโง่มากเลยนะ เอาโอ้ย จะบอกจะเดินผ่านเราไปนี่มันเดินมาเจอเราเลยโอ้ตายแล้ว เรา rematch มาประมาณเกือบ3รอบแล้วเราก็ยังไม่เราก็จะรอดอยู่ตาเดียวโอ้ยทำไมเราต้องถูกรังแกด้วยชีวิตนี้ต้องถูกรังแก อู้ เทมเทมเทม ทุกคนฆาตกรเป็นใครอ่ะรีบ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 หาเร็วผมจำได้ว่าดาบจะโผล่มาช่อง2โอเค เราสามารถกดคลิกขวาเพื่อปาดาบได้ แต่ว่าอย่าพึ่งผมจะหาเหยื่อที่แบบว่าอยู่คนเดียวก่อนเนี่ยอยู่กันเป็นหมู่หมู่ผมไม่กล้าฆ่าเลยอ่ะ เฮ้ยอย่าเก็บทองเราสิเดี๋ยวก็ คนนี้ก็ไม่น่าจะโอ้โหนี่2คนยิ่งหนักยิ่งแล้วใหญ่เลยผมว่าเราต้องฆ่า นักสืบก่อนไม่งั้นเขาจะยิงเราได้ผมว่าน่าจะเปลี่ยนจาก Detective เป็น Police มากกว่านะนักสืบอะไรไม่หึงฆ่าโหดมาก ตอนนี้ยังอยู่รวมกันเป็นหมู่หมู่ nothing nothing อย่าร้อนตัวนะครับอย่าร้อนตัว อันนี้ไม่มีอะไร ผมยังไม่ฆ่าผมยังไม่ฆ่า อันนี้ ก็คือปล่อยเขายังไม่ไว้ใจกันเองไปก่อน คือถ้านักสืบอะยิงธนูมั่วไปโดน innocent น่ะตายคู่เลยนะนอกจากผู้บริสุทธิ์ตายแล้วนักสืบก็ต้องตายนะครับแบบชดใช้กรรมอะไรอย่างนี้ โอเค อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดี เขากลัวเราเหรอเนี่ยเราไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นจริงๆนะเราพูดจริงๆเลย สวัสดีขอแอบด้วยได้ไหมอะ ขอแอบด้วยได้ไหมอะ เออ <laughs> เรียบร้อยหนึ่งศพเฮ้ยมีคนตายอยู่ข้างบนน่ะไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น จู่ๆมีคนตาย มีคนตาย อ้าวเขาออกจากที่เดิมได้แล้วเหรอ เวรกรรมจริงๆเลยไม่น่ามาแอบเลย อิดเลโก้มันไม่ใช่เลโก้ที่ Minecraft ไม่ครับแจ้ไม่ครับแจ้ ผมอยากรู้ว่าคนอื่นไปเขาไปไหนกันหมดเนี่ย อะไรเลิกต่อยเราที ผมว่าไอ้คนที่มันอยู่ตรง กลางๆเนี่ยไว้ใจไม่ได้ ใครเขาบอกว่าอย่าทิ้งฉันไป โอเคตายแล้วน่าจะมีคนเห็นเหตุการณ์ไหมมีไหมไม่มี นี่ตายสักที ว่าจะฆ่าตั้งนานแล้วไม่ได้ฆ่าเลยโอ้ my god เย่เย่นี่ อ้าวไปไหนแล้วอ่ะมีคนตายตรงนี้ด้วยอ่ะโอ้โอ้ นี่ไปเลยอุ๊บไม่โดน เดี๋ยวช้าก่อน นี่ อุ้ย ทำไมโดน เราเป็นคนชั่วไม่ได้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เอ้ยตอนนี้เปอร์เซ็นต์การเป็นคนดีของเราเริ่มมีมากขึ้นแล้วนะครับเอาอะไรมาวัดเนี่ย ไม่น่าไปปาดาบเลย อึบจึบหวังว่าเราคงจะเป็นคนดีได้ในเร็ววันเร็วคืนนี้นะ เป็นคนดีไม่ได้อีกแล้วโอเคไม่เป็นไรเราจะทำตัวเป็นคนดีให้ได้ ผมเป็น innocent ผมบริสุทธิ์ใจ ทางลัดเนี่ยมันเชื่อมต่อไปข้างล่างซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันโอ้ เดี๋ยว ฆาตกรเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้หรือเปล่า หรือเธอ หรือนาย ไม่ได้เป็นใช่ไหม ไม่ได้เป็นนะ โอเค โอ้โห โอ้ มีคนบอกว่า ฉันกำลังอัด ไปก็เท่านั้นแหละนะครับ อะไรเนี่ย โอ้ ตอนนี้เขาได้ทำการแบน player ไป 13,000 กว่าคนภายใน 7 วันนะครับ โอ้ เขาแบนอะไรได้ขนาดนี้ เฮ้ย เดี๋ยว ประตูลับเปิด โอเคแล้ว1ทอง ขอ1ก่อน1ทอง ประตูลับมันชอบพาไปหาฆาตกรอยู่เรื่อยเลย ผมไม่ไปแล้ว คิดว่าแอบตรงนี้มันจะเนียนเหรอ โอ้ย เดี๋ยว เสียงตุบมาจากข้างล่าง เสียงมันตุบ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  โอเค ขอลงมาหน่อยสิ เอ้า เสียงอยู่ตรงไหนอะ เสียงอยู่ตรงไหน ผมชักจะเริ่มระแวงแล้วสิ จึ๊บจึ๊บจึ๊บขอเก็บก่อน เงียบ เงียบ อ้าว เฮ้ย นักสืบโดนฆ่าแล้ว โอ้ my god เป็นกรรมชีวิต โอ้โห ผมเห็นแล้ว เห็นคนทรงสดับไปเมื่อกี้ต่อหน้าตาเราเลย มีคนเก็บธนูไปได้แล้ว ผมว่าต้องลงไปทางลัดซะหน่อยแหละ เพราะในเมื่อเขาอยู่ตรงนั้นกัน ตรงนี้นะ ปลอดภัยนะ โอเค เคลียร์ ฮึบ ทำไมเสียงตุบมันใกล้จังเลย นี่ผมจะไปที่ไหนเสียงก็ดัง ไปแล้ว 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 สวัสดีจ้า อ้าว ไปไหนแล้วอ่ะ อ้าว อ๋อ คนที่ตรงหัวอะไรตัวนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิม อ้าว นี่ปะเนี่ย ผมชักจะเริ่มงงแล้ว โอ้ย ตกอะไร ขออยู่ด้วย ขออยู่ด้วย ตีเนียนๆไปนะครับว่าเราเป็นผู้บริสุทธิ์ จะตีเนียนทำไมในเมื่อเราก็เป็น ตอนนี้เราได้ทองมาเยอะแล้วนะครับ ไม่ต้องการอะไรมากไปกว่าการมีชีวิตรอด คนเราไม่อยากตายอยู่แล้วแหละ จริงไหม ผมก็ไม่อยากตายเหมือนกัน คืออยู่ตรงนี้แน่ใจนะว่าจะรอด ผมว่ามันเด่นมากเลยนะ เอ้า โอ้ ฆาตกรมันแฝงตัว โอ้ เออ ฆาตกร ไอ้ฆาตกรใจโสด เอ้ย ใจโหด มันปลอมตัวไปกับเรา เดดพูลนี่ไว้ใจไม่ได้จริงๆเนี่ย โอ้โห ฟันรัวๆ ฆ่ารัวๆ สงสัยโดนจ้างให้ฆ่า เออ ฆาตกรรมหมู่ เหลือรอดกันอยู่นิดหน่อย โอเคนะครับ ตามธรรมเนียมนะครับ เราก็ต้องเปิดกล่องสักหนึ่งกล่องนะครับ ไม่ว่ากล่องนั้นจะมีดาวแค่ไหน เราก็ต้องเปิด เปิดแล้วนะ แต่แน่ๆๆๆไม่มีทำเสียเฟกเอง ปั้ง เรียบร้อย ออกมาเป็น นี่สมัย emote อะได้ emote ใหม่ด้วย ไหนดูซิ โอเคไงสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สรุปว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนดีนะครับ แถมเป็นคนเลวก็ตายไวด้วยนะครับ ยิ้มนะครับ ยิ้มรับความเจ็บปวด นะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้เลยนะครับ ในเซิร์ฟ Hypixel นะครับ ตรง Prototype Lobby นะครับ โซนแห่งความหัวร้อนแล้วก็ความรุนแรงนะครับ ไล่ฟันกันทั้งเกมเลยนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไซโยนาระนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะ เอ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยิ้ม